สวัสดีวันที่ 15 ตุลาคม 2565 สำหรับเซตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ลบ สถานการณ์ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาสรุปของดาวโจนส์ก็ลงนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็อาจจะมีอาการ ล่อแร่นะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720 T นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ราคาต่างๆก็ยังคงแดงบ้างนะครับ ค่าน้ำมันก็ยังคงพอทรงๆตัวนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นคือขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนราคาทองคำก็ลงนะครับในวันนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ 1,643.7 ออนซ์ต่อดอลลาร์นะครับ ก็ลงไป 21 แต่การค่าเงินบาทก็ยังคง อ่อนตัวนะครับ อยู่ที่ 38.31 บาทต่อดอลลาร์ สถานการณ์ก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ ทีนี้เราจะไปดูตัว Top Money In นะครับ ที่ นักทุนต่างประเทศนักทุน ทั่วไปนะครับ ให้ความสนใจนะครับ ในการดูกราฟนะครับ แล้วก็อธิบายทิศทางนะครับ เราจะเลือก pattern นะครับ หมายความว่าเราจะดูจาก pattern ซึ่งจะอธิบายลักษณะการทำงานได้อย่างนี้นะครับ เราจะเลือกทำกำไรจากเมื่อราคานะครับกับเวลานะครับกลายเป็นกราฟ ทาง infinity ไปทางขวามือนะครับ เรามองเข้าไปขวามือของเราคือทางไหนก็ทางนั้นนะครับ แล้วมันจะมีทิศทางการขึ้นการลงของราคานั้นคงเดิมนะครับ คือเมื่อไรก็ตามที่มันอยู่สูงสุดมันจะลงมาต่ำสุด เมื่อไรก็ตามที่มันต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด แล้วเมื่อไรก็ตามที่มันสูงสุดมันก็จะลงต่ำสุด ลงขึ้นลงต่ำสุดอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ เมื่อไรก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับของ True เมื่อไรก็ตามที่มันเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression กรอบ linear regression ก็คือกรอบสีเขียวสีแดงใหญ่ๆนี้นะครับ ก็คือแนวโน้มเช่นนี้จะเห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่มันเข้ามาแล้วมันก็จากที่สูงก็ลงมาที่ต่ำจากที่ต่ำก็ขึ้นไปที่สูงที่สูงก็ลงมาที่ต่ำที่ต่ำขึ้นไปที่สูงที่สูงก็ลงมาที่ต่ำแล้วก็ขึ้นไปที่สูง แล้วทีนี้จังหวะถัดมามันก็จะค่อย sideway ลงมา ถ้ามันไม่สามารถลงมาต่ำได้มันก็จะกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง อันนี้มันก็อยู่ที่ทิศทางของราคาเส้น200วันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะดูในทิศทางของราคาของหุ้นที่ Top Money In ก็คือมีนักลงทุนน่าสนใจ ให้ความสนใจในหุ้นแต่ละตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นก็จะเป็นแนวโน้มให้เรารับนะครับ หมายว่าถ้าเกิดเรารับปัจจุบันนะราคาปัจจุบันคือตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะครับหลังจากที่ มีการส่งเขาเรียกส่งการตีความไปให้กสทช.ว่าการควบรวม DTAC กับ True นั้นเป็นยังไงหรือต้องใช้อะไรบ้างหรือจะต้องยังไงกันต่อไปคือสองบริษัทนี้ก็จะควบรวมกันให้ได้เต็มที่นะครับ ก็พยายามจะลดความได้เปรียบทางการค้านะครับฉะนั้น True ก็เลยมีโอกาสที่นักลงทุนทั่วไปให้ความสนใจเป็น Top Money In อันดับแรกนะครับก็ดูจาก หน้านี้ก็จะบอกว่า Top Money In อันดับแรกก็จะเป็น True นะครับก็ดูภาพโดยส่วนรวมนะครับทีนี้เราจะพูดกันแต่เพียงรูปลักษณ์ของกราฟนะครับหลังจากที่เราดูตัวแรกนะครับก็คือตัวนี้ Top Money In ก็เป็น True นะครับกราฟนี้ก็จะให้ความหมายว่ามันจะมีโอกาสนะครับที่ไปราคาสูงสุดของตัว Linear Regression ก็คือราคา 5.22 นะครับก็จะขึ้นสูงไปที่สุดนะครับซึ่งปัจจุบันราคาเขาอยู่ที่ 5.10 นะครับก็คืออยู่เหนือ 5 บาทเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็ จากสิ่งที่เราเห็นก็คือเป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่จะ เท่าเดิมหรือราคาต้องมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเก็งได้ว่าเก็งได้ว่าเราจะเก็งกำไรได้นะครับคือถ้าเกิดเราเข้าที่ 0.5115 นี่ไอ้10นี่นะครับ 0.5 ไอ้ไม่ใช่ 0.5 นะครับเป็นราคา 5 บาท 10 สตางค์นะครับก็จะมีโอกาสบวกขึ้นไปที่5 บาท 20 กว่าสตางค์นะครับนี่คือจุดทำกำไรของตัว True นะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ที่เราจะดูนะครับจริงๆเราก็ต้องดูตัวขยายภาพรวมรายใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็คือในไตรมาสก็คือจริงๆมันเป็น time frame week นะครับแต่ตัว time frame week นี้บ่งบอกว่าในไตรมาสนั้นจะมีโอกาสยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ตัว True เราก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 6 บาทนะครับจะเป็น 6 บาทในประมาณ 4 เดือนข้างหน้านะครับก็คือต้นปีหน้านะครับราคา True ก็จะมีโอกาสขึ้นไปจะไม่ว่าจะเป็นการควบรวมได้หรือเปล่าแต่ราคาดูท่าทางและมีทิศทาง เป็นแนวโน้มบวกนั้นก็เรียนให้ทุกคนได้ทราบประมาณนี้เพราะฉะนั้น True ถ้าเกิดท่านซื้อวันนี้วันหน้าต้องให้กำไรท่านแน่นอน Indicator CHO ตัวล่างนี้นะครับก็เป็นจังหวะขาขึ้นอย่างสวยงามนะครับที่วงกลมให้ดูนะครับมาก็จะเป็น BANPU นะครับ BANPU ที่เป็นตัวที่2นี้กลุ่ม Top Money In นะครับเราก็จะเข้าไปดูนะครับ True นี้เราจะได้กำไรยังไงมากมายเพราะว่า True เป็นเหมือนกับจุดแรกเริ่มที่จะเข้าไปแฝงตัวเพื่อจะทำกำไรนะครับกำไรก็จะจากปัจจุบันราคาอยู่ที่ 12.70 นะครับ 12.70 แล้วจะกำไรไปที่ราคาที่เท่าไหร่นะครับก็จะไปที่ประมาณราคาสูงสุดของเขานะครับก็คือราคา 10 14 14.96 คือตอนนี้ราคา ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาสะสมก็คือราคารอรับนะครับอยู่ที่ 12.70 เสร็จแล้วราคาเขาก็จะทะยานขึ้นไปที่ 14 14 14 15 บาทนะครับ ก็คือปัจจุบันถึงราคากำไรสูงสุดนะครับ แต่ในระหว่างที่เขาจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะไม่ขึ้นตรงๆไปนะครับ เขาก็จะ sideway ขึ้น sideway ลง sideway ขึ้น ยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ BANPU นะครับ เราก็จะไปทำกำไรให้สูงสุด ที่ 10 17 18 บาทนะครับ 17 18 บาทเราดูได้จากอะไรครับ ดูที่ time frame week นะครับเขาจะขึ้นไปที่ราคา 16 17 บาทนะครับ 17 บาทในอีก 4 เดือนข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าต้นปีหน้ามีแต่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ แสดงว่าข่าวดีจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในปีหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนผู้คุมเปลี่ยนอะไร ต่างๆ บางหงบางเหียนเปลี่ยนต่างๆนะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในปีหน้านะครับ จากทิศทางทั้งหมดของ Time Frame Week นะครับ ในปีหน้านี้ประเทศไทยก็จะดีขึ้นนะครับ การดีขึ้นก็นำมาสู่การเก็งกำไร ถ้าเราซื้อวันนี้ แน่นอนอนาคตต้องได้กำไรนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือจากที่เราเรียนให้ทราบว่าการขึ้นลงของราคาอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ เมื่อขึ้นสุดต่ำสุด ขึ้นสุดต่ำสุด ขึ้นสุดต่ำสุด ตัวนี้ก็คือต่ำสุดก็ขึ้นสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นคือกะ เป็นจังหวะที่ทำกำไรนะครับ คือท่านซื้อตรงนี้กำไรก็จะค่อยๆ ออกดอกออกผลให้ท่านนะครับ เป็นจุดเก็งกำไรนะครับ ถือว่าเป็นกำลังจุดที่ดีนะครับสำหรับ BANPU นะครับในตอนนี้นะครับถัดมานะครับก็เป็น BDMS นะครับ BDMS ถัดมาเลยนะครับ ดูกราฟเพื่อดูจังหวะการทำเงินจริง ๆ นะครับ ว่าตอนนี้คือจังหวะของเขานั้นยังอยู่ในแนวรับด้านล่างนะครับ ถ้าคุณจะทำกำไรก็คือคุณรับตอนนี้แล้วก็ กัดฟันทนถือให้ถึงกำไรสูงสุดคือ linear regression ด้านบนสุด คือตอนนี้ราคาที่ 29.25 นะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งข้างหน้า หรือว่า 2 อาทิตย์ข้างหน้าก็ราคาก็จะไปที่ 33 บาท หรือเลย 32 บาทขึ้นไปครับ ก็ราคาก็มากกว่า 29 บาท 29 บาทจุด25 ไปก็จะไปที่ 30 กว่าบาท ก็บวกขึ้นไปอีก 2-3 บาท ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ดู CHO ด้านล่างก็ยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับ แถม มีเส้น2ละวันอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วหุ้นก็เป็นจังหวะ sideway up นะครับ เป็นหุ้นเหมาะสมที่จะเก็บมาถือไว้ในพอร์ตนะครับ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า channel นี้ไม่ได้ ชี้นำหรือว่าทำตามหรือต้องเอา สิ่งหรือเราจะต้องเลือกหุ้นที่มันดีเพื่อมาให้ทุกท่านทำตาม แต่ประเด็นคือเราเลือกหุ้นจาก Top Money In ของโปรแกรม Aspenmobile นะครับเราก็อธิบายตามหลักการและเหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งมันมีความเสี่ยงนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ ท่านต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ อย่ามาทำตามเราหรือว่าเอาแนวคิดของเราไปทำตามนะครับ แต่ให้ใช้ความคิดของตัวท่านเอง แล้วก็แนวโน้มที่ท่านได้เรียนรู้จากเราก็คือแนวโน้มจากการดูคลิปของเรา แล้วก็ ท่านก็ไปนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ เพื่อเข้าใจตรงกันนะครับ เสร็จแล้วตัว อนาคตของตัวนี้ถ้าดู time frame week เพื่อแปลถึงไตรมาสถัดไป ก็หมายความว่าตอนนี้ถ้า เขามีโอกาสที่จะลงมานะครับเพราะอะไรครับ เพราะเขาขึ้นไปสูงสุดแล้ว สูงสุดเขาก็จะมีโอกาสดิ่งลงมาอีกรอบหนึ่งเพื่ออะไรครับ ในอีกประมาณ4ปลายปีนี้นะครับ ราคาของ BDMS จะลงมาอยู่ที่ 27 บาทนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 29 บาท เขาจะลงมาที่ 27 บาทก่อนที่เขาจะวิ่งพุ่งขึ้นไปทำ new high นะครับ คือเขายก low ยก new low ยก new low ขึ้นมา แล้วก็ทำ new high นะครับทำ new high ทำ new high เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นหุ้น sideway up ยก new low ยก new high ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดี แต่ว่าเราสามารถซื้อได้ถูกก็คือท่านที่คิดว่าจะตกรถก็ รอ รับรอขึ้นรถได้ที่ 27 บาทสำหรับ BDMS นะครับทำใจชื้นใจเย็นไว้ก่อนนะครับ ราคาก็แต่ตอนนี้คือราคาเขาจะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ 30 กว่าบาท แล้วเขาก็จะลงมาที่ถ้า time frame day จะเห็นว่ายังไงก็ไม่ลงมาที่ 27 นะครับ แต่ว่า time frame week บอกว่าจะลงมาที่ 27 เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันจะต้องมีการ overlap เกิดขึ้น BDMS เราก็รอที่ 27 บาทได้นะครับก็รอดูstory ว่ายังไงก็อย่าให้มีstory ที่ไม่ดีที่มาทำมีเรื่องราวที่มาทำให้ราคาตกลงมาอันนี้ก็ระมัดระวังแต่ว่า จังหวะของเขาคือ sideway up ขึ้นไปก็ถือว่าเป็นหุ้นดีตัวหนึ่งนะครับทีนี้ถัดมานะครับ SIRI นะครับ SIRI ซึ่งเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับการทำงานของเขาเป็นยังไง ในกราฟนะครับเข้าไปดูนะครับจังหวะยืนเหนือเส้น2ร้อยวันนะครับราคาก็กำลังดีดพุ่งขึ้นไปที่จะไปที่ราคา 1.30 บาทนะครับก็จังหวะก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับแต่ถ้าดูจาก indicator นะครับ CHO ก็พุ่งเหนือขึ้นไป ราคาก็กำลังจะค่อยๆ พุ่งทะยานขึ้นไปที่ 1.3 เราจะไปได้อีกนานหรือเปล่า หมายว่าพอขึ้นไปเสร็จเราจะขึ้นต่อหรือเปล่าก็ต้อง ดูที่ time frame week มันบ่งบอกว่าไตรมาสถัดไปมีโอกาสที่จะขึ้นไปแน่นอนนะครับ 3 เดือนนะครับ จากจังหวะทั้งหมดนะครับ ก็มีโอกาสที่จะมาที่ราคา 1.5 หรือ 1.6 บาทของ SIRI นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เรายืนเหนือเส้น2และวันทั้ง time frame day ทั้ง time frame week นะครับ time frame day ก็ยืนเหนือเส้น2และวันเรียบร้อยนะครับ ถัดไปเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น SIRI ก็น่าจับตา แล้วก็ควรค่าแก่การเก็บไว้ใน favorite เพราะเขาเป็นหุ้นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แม้ว่าจะมีvolume ต่อต้านหนาแน่นนะครับ แต่ว่าถ้าหุ้นจะเป็น sideway up เครื่องมืออุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะค่อยๆ ขยับเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้แม้ว่าจะมีแรงต้านหรือมีvolume หนาแน่นนะครับ แต่สุดท้ายถ้าเกิดเขา การปฏิบัติงานของเขา ส่งผลถึงราคานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว SIRI อันนี้เราก็ นำมาเรียนให้ทุกคนได้ทราบนะครับ แล้วก็นำไปพิจารณาก่อนจะปฏิบัติวางแผนกลยุทธ์กันต่อไป ถัดมานะครับ LH นะครับ LH เป็นจังหวะใด จังหวะของ LH เมื่อเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นะครับเขาเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression นี้นะครับเขาเป็นจังหวะใดครับ ขึ้นสุดลงต่ำสุด ต่ำสุด ขึ้นสูงสุด สูงสุด ลงต่ำสุด แล้วทีนี้จังหวะถัดไปก็คือทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้น จังหวะนี้เราก็เก็งได้ ราคาเริ่มต้นเข้าที่ 8.70 นะครับ จังหวะทำกำไรสูงสุดเขาก็คือราคา 9.34 นั่นก็คือราคาถ้าเราจะเข้าเก็งกำไรก็เข้าที่ 8 ก็ทนถือให้ถึง 9.34 ถ้าดู frame time frame week นะครับว่าเป็นจังหวะเช่นนั้นเช่นเดียวกันหรือเปล่าถูกต้องนะครับ เป็นจังหวะ sideway up นะครับเขาลงมาต่ำเรียบร้อยนะครับเขาขึ้นสูงสุดแล้วเขาก็ลงมาต่ำแล้ว เมื่อทีนี้เขาก็ค่อย sideway ขึ้นไปจังหวะสูงสุด จะมีโอกาสไปที่ 10 บาทนะครับสำหรับ LH นะครับเราก็เรียนให้ทุกท่านทราบตามตรงประมาณนี้ STARK นะครับถัดมานะครับตัวที่มีนักลงทุนให้ความสนใจนะครับตัว STARK ก็คือ เป็นจังหวะเริ่มต้นของการที่จะเก็งกำไรนะครับ เพราะว่าเราเข้าที่บริเวณนี้ ถือว่าต่ำสุดของเขา เราก็จะทำกำไรให้กับท่านไปที่สูงสุดก็คือราคาใกล้ๆ 5 บาท จากราคาปัจจุบัน 3.76 จะขึ้นไปที่ 5 บาท ก็ถือว่ากำไร 200% 3-4 เท่าตัว ก็ถือว่าเป็นจังหวะ เพราะว่าแต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะมาชนเส้น2ร้อยวันตรงนี้ จะชนเส้น2ร้อยวันแล้วอาจจะมีการดีดลงก่อนที่ดีดพุ่งขึ้นไป นี่คือจังหวะของ STARK นะครับ ยืนยันด้วย Time Frame Week นะครับ Time Frame Week บอกว่ายังไงครับ Time Frame Week ก็บอกว่าเอาแน่นอนเป็นราคาเช่นเดียวกันนะครับ ดู Time Frame Day ก่อนนะครับ คือเขาเป็นจังหวะต่ำสุด ราคาต่ำสุดกำลังจะขึ้นไปสูงสุด ซึ่งทำกำไรให้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ Linear Regression นะครับ เพราะฉะนั้นจากปัจจุบันราคาอยู่ที่ 3.76 นะครับ ก็จะทำกำไรขึ้นไปที่ 4 บาทนะครับ เมื่อสักครู่เป็น time frame week อันนี้เป็น time frame day เพราะฉะนั้น เราก็ยืนยัน time frame week ด้วยการราคาจะ sideway up ขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นจังหวะเก็งกำไรเข้าเก็งกำไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า แล้วมันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ด้วยความเคารพนะครับ ยังไงก็ต้องใช้สมาธิหรือใช้สติคิดพิจารณาเยอะๆนะครับว่า จะทำกำไรยังไง อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นอีกประมาณ 3-4 ไตรมาสประมาณ 1-2 ไตรมาสถัดไปก็มีโอกาส sideway up ขึ้นไปนะครับถึง 5 บาทนะครับก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ให้กำไรที่ 5 บาทนะครับสำหรับตัว STARK นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังคง ยก low ยก high ขึ้นไปนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขา sideway down ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่ ไม่กล้ารับประกันว่าจะ sideway up นะครับ เพราะว่าจังหวะโดยใหญ่ก็เป็น sideway down แต่ราคาของ Time Frame Week บอกว่าจะไปที่ 5 บาท ก็รอดูจังหวะถัดไปเพราะมันขัดแย้งกันอยู่นะครับ แล้วก็ราคาCHO ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ยังไม่ถึงเส้นสัญญาณนะครับถ้านักลงทุนก็พิจารณาจากหลาย ๆ ส่วนหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ ดูดีให้ดีๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสลับ Stark Spark ก็ฝากเอาไว้นะครับสลับ Channel นี้นะครับยังไงก็กรุณากดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วเราก็อย่าลืมสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อบริจาคให้กับ Channel เรานะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดทำแล้วก็แอดมินต่างๆได้จะได้ดำเนินการต่อไปเพื่อเป็นประโยชน์แด่ทุกๆท่านนะครับอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างแต่เราก็ มาสะกิดใจให้ท่านเข้าใจถึงสิ่งที่จะเป็นกำไรในอนาคตอันใกล้นี้ให้ท่านได้วางแผนทำกำไรได้อย่างเต็มที่นะครับโดยดูตัวอย่างเล็กๆน้อยๆจากหรือจากหุ้นที่เราได้ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับประเด็นก็คือว่าราคาถ้าราคาของเซ็ตเท่านี้นะครับราคามันก็อยู่เท่านี้แต่ว่าถ้าราคาเซ็ตบวกขึ้นไปที่ในอนาคตที่จะถึงในปีหน้านี้ เซ็ตมีโอกาสที่จะไปที่ 2,000 หรือไปที่ 1,900 นะครับก็เราก็อยากให้ไปเช่นนั้นนะครับเพื่อราคาหุ้นของเราก็จะพุ่งขึ้นไปตามด้วยนะครับยังไงก็เรียนให้ท่านทราบด้วยความเป็นจริงด้วยความสัตย์จริงประมาณนี้นะครับก็อยากให้ท่านได้พิจารณาดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าเชื่อเราทั้งหมดนะครับให้เชื่อใจตัวท่านเองนะครับดูความเป็นไปได้สูงสุดที่ท่านพอจะเข้าใจแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้งานนะครับยังไงก็ขอได้รับความขอบพระคุณแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.